ตริง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพามาดูเครื่องบินโฟม ปีก แปดสิบ เซนนะครับท่านผู้ชมนี่ลำนี้ใช้ชุดไฟชุดเล็กนะครับจะเป็นอ่า มอเตอร์ สองสองศูนย์แปด นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับใช้ใบแปดนิ้วนะครับ อ่า speed สี่สิบ แอมป์นะครับและลำนี้จะใช้แบตแค่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับลองดูนะครับว่าแบตแค่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ มันจะบินได้ดีแค่ไหนนะครับและบินสนุกแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยครับนี่ ตริง อ่ะมาดูกันครับ น้ำหนักสามขีดกว่านะครับแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ไอ้ อ่าโอ้โหบินนิ่งเลยครับ นี่แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ก็แรงนะ ตีลังกาได้ไหมนี่ แบตแค่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับปกติใช้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะ <laughs> นี่ลองใช้ชุดไฟเบาๆเล็กๆนะครับน้ำหนักเบาก็บังคับง่ายบินง่ายนะครับอามาโชว์ใกล้ๆหน่อย โอ้ย เฉียดหางคิ้วไปนิดเดียว ตีลังกาอีกที อีกที อือหือโอ้ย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  เกือบล่วงไปแล้ว แน่แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ แรงใช่ย่อยแรงใช่ย่อยนะ อะไรอะไร อะไร อือหือ คิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไร <laughs> นี่โอ้โห อือหือยังไงยังไงต่ออือหือไปนู่นแล้ว อือหือ อือหือ โอ้โห ดูเขาทำ ดูเขาทำ ยังไง ยังไงต่อ อือหือ ไปขึ้นไป อือหือขึ้นไป อือหือ นี่แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ แรงน่าดู <laughs> เอาไงอึ๊บ เอาไงดิ่งพระสุธา อย่างก่อนยังก่อน ขึ้นไป อีกทีดิ่งพระสุธาโอ้โหย มา อือหือ อุ้ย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  เอาไง อ่ะมาลงสวยๆ สวยไหมสวยไหมโอ้โหดิ่งมาดิ่งมาอือหือนี่เป็นไง <laughs> สวยสวย โอ้ย แจ๋ว